มืดเลยอ่ะเหมือนกับบอดไปเลยอย่างเงี้ยทีแรกอะนะครั้งแรกเลย
มืดเลยอ๋อ เหมือนกับบอดเลยครั้งแรกก็คือเป็นอย่างนั้นแล้วพอมาทานเช้าสองเย็นสองอาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆกี่กล่องคะถึงจะสามารถเริ่มจากแบบเห็นแสงแสงแววแววมาเลยที่สามารถมองเห็นผู้คน
อืม เริ่มเออเริ่มดีขึ้นเรื่อย ประมาณเจ็ดกล่อง
เจ็ดกล่อง ก็คือเดือนกว่าๆ
ค่ะ เจ็ดกล่องค่ะ
นะคะ ก็คือ
เช้าสองเย็นสองอ่ะทีแรกครั้งแรกเลยนะก็ขอให้คนที่เป็นต้อเนี่ยมองไม่เห็นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะในสายตาน่ะนะฮะถ้ามองไม่เห็นนะมืดหรือมัวนะขอให้มาซื้ออันนี้ฉันมากินอันเนี้ยแล้วจะดีอ่ะ
อืมมา
ได้กับตัวเองนะทุกวันนี้ก็มองเห็นลางๆแล้วเห็นแล้วเนี่ยนั่งมองนั่งอย่างเนี้ยมองเห็นแล้วจากไม่เห็นเลยเนี่ยแม่ชีก็เชื่อถือว่าอันเนี้ยดีจริง
ค่ะ
ต้อเนื้อให้แดงยามใดนี่โอ้ยจักแสบ น้ำตาก็ไหลไปหลอกก็ย่านซั่นเนาะก็เลยมากดเล่นโทรศัพท์เบิ่งเลยไปพ้อ ยาตาก็ถามโทรไปซื้อน้ำเพิ่นมากิน มากินลองเบิ่งก็สามสี่มื้อก็ดีขึ้น ตาก็คือจังเศร้าแดงแน่ กินไปก็น่าสนอกเมดกล้องแบบนี้ก็แจ้งขึ้นดีขึ้น เห็นตาแดงๆนี่ก็บ่แดงบัดที่นี่ตาก็เลี้ยวเห็นชัดขึ้นจักหน่อย
เป็นต้อกระจกมาเกือบยี่สิบปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้
หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะ แล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ
ก่อนจะอ่านอะไรต้องทำอย่างนี้อะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ทำอ่านปกติอย่างนี้ก็เห็นชัดแล้วค่ะ
ใครนะคะที่มีปัญหาเนื้อต้อลมต้อกระจกนะคะ แสบคันเคืองตาน้ำตาไหลนะคะ แนะนำทานดีคอนแทคกล่องนี้นะคะ ทานวันละสองเม็ดหลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ดนะคะ ก่อนนอนหนึ่งเม็ดนะคะดีคอนแทคนะคะจะเข้าไปยับยั้งติ่งเนื้อที่กำลังลุกลามเข้าตาดำที่ปิดบังการมองเห็นนะคะ สามถึงเจ็ด วันแรกนะคะที่ทานอาการแสบคันเคืองตาน้ำตาไหลดีขึ้นแน่นอนนะคะทุกคนหลังจากที่ทานดีคอนแทคไปแล้วนะคะ ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะ ก็สามารถที่จะหยุดทานได้เลยนะคะ หรือใครนะคะที่ต้องการทานเพื่อบำรุงป้องกัน ไม่ให้อาการต้อเนื้อต้อลมกลับมาเป็นอีกนะคะ แนะนำทานวันละหนึ่งเม็ดนะคะ หนึ่งกล่องทานได้หนึ่งเดือนนะคะ วันนี้โปรโมชั่นพิเศษ สามสิบ สายแรกนะคะ ที่โทรเข้ามาสั่งซื้อดีคอนแทคกับเจี๊ยบนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางพร้อมของแถมค่ะ เข้ามาปรึกษาได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม หนึ่ง สี่ สี่ สาม หก ดวงตาของเรามีเพียงคู่เดียวนะคะ เราควรจะรีบดูแลและป้องกันนะคะ